สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีเอฟซีทุกคนเด้อสบายดีเอฟซีทั้งฟังลาและฟังไทยและต่างประเทศเนาะสบายดีเด้อพี่น้องเด้อไม่กลัวพบกับสาวน้องที่สาวคนไทยเนาะวันนี้กับน้องที่กำลังเต็มตัวอาบน้ำตอนเช้าอากาศมันก็โคตรหนาวพี่น้องหาจำเป็นต้องอาบเนาะค่ำคือน้องที่มาได้อาดอ่ะอาบมาแล้วพี่น้องว่าเด็กอาบน้ำเนาะวันนี้ฮะไปเบิงดอกน้ำกันเลยว่ะ อันนี้ก็สิกะบักสิอาบน้ําแล้วกะสาหูพร้อมเด้อแต่ว่าอากาศนี่ก็ปุ๊มื้อนี่ก็จันเย็นล่ะพี่น้องเย็นเด็ดหนาวๆเดี๋ยวสิพาบรรยากาศรบให้เบิ่งอากาศเป็นแนวใดเมืองฟ้าก็จนสีดําบ่มีดแดดพี่น้องเอ้ยไปอาบน้ําก็เลยหน้าสดมันบ่หน้าเด้อพี่น้องขออนุญาตนี่บรรยากาศตอนเช้าก็ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อแดดเอ้า ผมมีแดดอย่นะเออหนาวมากๆเป็นคันคู่เป็นคันคู่อยู่นะความหนาวอืมนะมีแต่ทำหมอนเนาะแดดกับแดดยังบลายบริเวณนี้ก็โซนพักเด้อเนาะบอลจะเป็นบอลลางช่วยห้าสิบอาบนะ้ำดอดน,นี่เพราะว่าน้องทีมบนได้มีห้องนนะ้ำเนาะสิบอาบอยู่เนาะ นีน่งเดี๋ยวเขาอ,อาณาปลื้มอาน้ำกันเลยฟ้าผืนแห้งนาวพี่น้องอาบน้ำกันเลยจ้าตอนนี้เขาเกี้ยงเกืออาบน้ำแลบล้อแล้วพี่น้องเมื่อกี้ก็ได้ยินเสียงอยู่วัดเพราะว่าเฮนน้องทีไกลวัดกับแบบแบบมื่อกี้เป็นมันสินเนาะวันพระไม่เท้าสนให้เฮอร์ไม่ทเท้ากับลงตกบะหยาดยน้ำเนาะน,น้องทีก็ มาตั้งน้ากินแล้วพี่น้องก็เลยเต็มตัวชี้อ้ํน้ำจะเป็นยังไงไปเบิ่งกันเลยนะตอนนี้อากาศมันหนาโคตรนะล่มก็มาแห้งพี่น้องทาง f อซี T, ทางฝัง่งไทยและต่างประเทศหรือว่าอยูซิดใดต้งต่างกันหนาวคือบ้านน้องทีบบนบ้านน้องเทียนนายได้ส่งมือแล้วล่มกำลังมาแห้งแลพี่น้องหนาวแห้งดิ

We'll او گيڻو لڳنا ائين دل ۾ ڏيکڻي ڏسڻي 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 ڏسڻ वो तो ये सुन เวลาไลฟัวกเนาะมา จเขาล้างหมแล้วเราบกัสชิษยานนวดน้องพี่ผมนุ่มอ่อนหอมผมเป็นน้ำนักนะพี่น้องนี่ซื้อมันบางทีก็อ่านผินเนาะแบบนี้เจ้าผมมันจะได้นุ่มแล้วมันก็หอมน้ำนะกนะพี่น้องผมเขาก็สีบอกฟูฮะบอกเห่เลยนะเดี๋ยวมาตู้จับไว้ผมนะ มันโท่หูเนาะเข้าวก่อน้องพีเคยใส่ปลายมันก่อนนะตัใใ้งแต่ยังเป็นฟอ,อกกินเลยเยอะ Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những นี่ลังมาเลยวีนสบู่ไอ้น้องที่อันี้เฟสเนาะจบเอ็มกานะดีสีนักอาุรส่ยโตเขานะเดีนยวนี่เดนีเดนี่ បងកុំយំឡាពីន້ອງហេស្រាប់នេះព្រីហាក់ឡា No, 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 no. Alle <laughs> er litt blå. You know. rồi đó xịt leo xịt khuôn nào, nào cưng tớ đọc you know. อาบน้ำเสร็เรียบร้อยแล้วเนาะคลิปนี้ก็ขอจบ,ออบรกกทริปนี้เด้อพี่น้องเด้อฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทองทีเด้อในทอกทีนี้ก็ต้องเก็บคลิปต่อไปนะรอสมุดคลิปนานพีน่น้องเด้อบ๊ายบายหนาว